และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของโอฟีเลียครับ เรื่องราวที่เปี่ยมไปด้วยความงาม ความเจ็บปวด และการค้นพบสันติสุขภายใน ไม่ว่าจะเป็นโอฟีเลียในบทละครลิซซี่ซิดเดลในฐานะนางแบบ หรือแม้แต่ตัวภาพวาดเอง ทุกองค์ประกอบล้วนเชื่อมโยงกัน และบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตโอฟีเลีย เลียไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพวาดเก่าๆ ที่แขวนอยู่ในหอศิลป์แต่เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของเราทุกคน ความทุกข์ทรมานที่เราเผชิญ ความหวังที่เรายึดเหนี่ยว และสันติสุขที่เราใฝ่หา มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ในยามที่เราต้องเผชิญกับพายุชีวิตที่ถาโถมเข้ามา เราก็ยังสามารถค้นพบความสงบในจิตใจได้เสมอ และความงามที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากความสามารถในการยอมรับ และก้าวผ่านความไม่สมบูรณ์แบบนั้นไปได้ และนี่คือสิ่งที่ศิลปะมอบให้เราเสมอ ศิลปะสอนให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจความรู้สึก และค้นพบความงามในทุกแง่มุมของประสบการณ์มนุษย์ ผมหวังว่าความเจ็บป่วยย่อมมีโอกาสของการเติบโตและการค้นพบสันติสุขที่แท้จริงเสมอ ก่อนจากกันนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบเจาะลึกที่ Artist Hits the World นำเสนอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของศิลปิน และผลงานชิ้นเอกของโลกใบนี้ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอเป็นประจำทุกสัปดาห์